สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ มีวิธีและแนวทางในการเล่นปืนลมนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คือช่วงนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆนะครับ หายไปหลายวันเลย เพราะว่าไม่ได้มีเวลาทำคลิปเลยครับ อากาศก็ร้อนนะครับ วันหยุดก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับ ได้ไปเที่ยวไปอะไรครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ผมอัดคลิปนี้ได้อยู่บ้านว่างๆผมก็ เอาเจ้าตัวสูบ PCP นี่มาดูสักหน่อย เพราะว่าไอตัวสูบตัวเนี้ย ผมซื้อมาประมาณช่วง ต้นปี 62 นะครับ ประมาณ เดือนมกราต้นเดือนมกราปี 62 อยู่ในช่วงปีใหม่ ก็ใช้มาถึงตอนนี้ก็เมษา ผมสังเกตแล้วว่ามันเริ่มร้อนแล้วครับ เวลาสูบครับ เวลาสูบไป เวลาจะสูบเล่น เวลาจะ ค่อนข้างใช้งานหนักเหมือนกันครับ สูบ หลายกระบอกแล้วก็ ค่อนข้างใช้งานที่เยอะมากแล้วมันก็มีความร้อน มันจะร้อนตรงนี้มากๆเลยครับ ผมก็เลยจะมารื้อดูสักหน่อยว่า มัน เป็นยังไง มีอาการอย่างนี้ จริงผมอยากรื้อด้วยครับ เอามาทำความสะอาดด้วยครับ ผมคาดว่าน้ำหล่อเย็นข้างในมันจะแห้งหมดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ไม่เคยได้รื้อเติม ไม่เคยได้ดูโอลิง ไม่เคยได้อะไรเลยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ในแอปโทรศัพท์นะครับ เพราะว่า ราคามัน ได้อยู่ครับ ก็ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อกันนะครับ อันนี้จะเป็นการรื้อครั้งแรกของผมเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าไม่เคยรื้อมาก่อนเลยนะครับ อาจจะเป็นแบบเหมือนผมก็ได้ที่แบบว่าผมซื้อมาใหม่ๆผมก็ไม่กล้ารื้อนะครับ เพราะว่า กลัวมันจะพังกลัวมัน จะใส่ไม่ถูกแล้วก็รื้อไม่เป็นด้วย แต่ผมได้ดูทาง คลิปแล้วก็ดูทาง เกี่ยวกับ การรื้ออะไรมาก็พอสมควร ก็ไม่น่าพลาดนะครับ แต่ก็อยากลองรื้อเพราะว่า ต้องรื้อมาดูแล้วว่าข้างในมัน เป็นที่อะไรกันแน่ มันร้อน เนี่ยร้อนตรงช่วงนี้มากครับ ช่วงคอสูบเวลาร้อนร้อนมากนะครับ แต่ยังสูบเข้าอยู่แล้วก็ปกตินะครับ แต่มันร้อนร้อนมาก หรือว่าอาการนี้มันเป็นปกติผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมอยากรื้อมาดูข้างในมันด้วยครับ ตอนแรกก็ไม่คิดจะซื้อหรอกครับไอ้สูบ แรงดันสูงตัวเนี้ย มาเล่นปืนลมแล้วมันต้องซื้อ แต่ก่อนผมก็เล่นปืนลมแล้วผมก็ ใช้ที่สูบจักรยานธรรมดาสูบเล่นนะครับ มันก็จะเข้าอยู่ประมาณสัก50 60หรือไม่ก็เป็น100อ่ะแล้วแต่จะอัดอ่ะ ผมก็เคยอัดถึงเกรดของวาล์วเยอรมันถึงสีเขียวเลยนะครับ ทีนี้มันมีอยู่ว่า ผมอัดไปกับเพื่อนๆแล้วมันสูบนั้นระเบิดครับ มันระเบิดแบบ สายเสยระเบิดออกมาจากตัวชุดมันเลยครับ ผมก็กลัวแล้วก็ ถึงเวลาที่ต้องซื้อแล้วครับแล้วก็ เพื่อนๆก็แยกย้ายกันไปซื้อแล้วแต่ละอันแต่ละอันผมก็ซื้อตัวนี้มานะครับ อันนี้หมุนตรงคอนะครับจะมีตรงที่จับตรงนี้นะครับ ทองเหลืองนี่ครับ ผมดูมาเขาบอกให้หมุนดีๆเพราะว่า บางทีมันจะกินเกลียว พอกินเกลียวเกลียวเสียเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเกลียวทองเหลืองด้วย นี่ครับเพื่อนๆพอรื้อมาแล้ว ตรงนี้จะมีรูสลักนะครับ จะมีรูสลักครับ ก็เขย่าก็ได้หรือว่า เอาอะไรจิ้มก็ได้ครับ นี่ผมเอา เข็มกัดนะครับ จิ้มสลักออกไปครับ ตอนจิ้มเนี่ย <coughs> ถ้ามันหลุดมาแล้วนะครับ มันจะมีลูกบอลอยู่ข้างในนะครับ มันจะกิ้งหลุดออกมาเราก็ต้องระวังให้ดีครับนี่ครับ สลักออกมาแล้ว เพื่อนก็เก็บสลักไว้ดีให้หายนะครับ พอสลักมันหลุดมาแล้วก็เพื่อนก็ถอดได้เลยครับ นี่ครับในนี้จะมีลูกบอลอยู่นะครับ ว่ามีคราบอะไรสกปรกต้อง <coughs> ทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ ลูกบอลร่วงมาแล้วครับ อันนี้เราจะรื้อแค่ส่วนสำคัญสำคัญนะครับฐานผมไม่รื้อแล้วก็ สายก็ไม่ต้องรื้อ ต่อไปก็ เอาตัวฐานตัวทองเหลืองนี้ก่อนนะครับมันจะได้ดึงตัวนี้ออกมาได้ตอนนี้มันดึงขึ้นมาไม่ได้ครับมันติดครับ มันติดครับ มันติดครับ เพื่อนก็หมุนตรงนี้ออกมาก่อน นี่ครับหมุนออกมาเลยครับ เพื่อนๆก็จะเจอเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสกปรกมากครับเพราะว่า ขี้ฝุ่นขี้อะไรขี้น้ำมันเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ได้รื้อมาทำความสะอาดอะไรเลยครับ เพื่อนๆอยากรื้อหรือว่าอยากทำความสะอาด สูบมันก็ อาจจะต่างไปตามลักษณะตามยี่ห้อตามรุ่นนะครับแต่โครงสร้างแล้วผมว่ามันน่าจะรื้อในลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ผมรื้อฐานแบบพับไม่ได้นะครับ ก็งงนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะ ตรงไหนก่อนดี จะถอดสลักนี้ออกมาครับจะถอดหมุนตรงนี้ออกมานะครับ ค่อนข้างแน่นครับ หมุนออกมามันจะเป็นร่องนี้ครับมันจะเป็นเหลี่ยมครับ บางรุ่นก็จะมีที่ขันมาให้ครับที่แบบว่า ตามขนาดของตัวที่จะขันออกตัวนี้นะครับ นี่ครับ ปุ๊บ เก็บไว้กันนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาด พอลื้อมาเนี่ยจะเป็นด้านนี้ครับ ข้างในนี้ เขาว่าจะมีน้ำ หล่อเย็นอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ มีเยอะแค่ไหนเพราะว่าเวลาผมเล่นแล้วมันร้อนมาก จะมีปริมาณเยอะแค่ไหนเดี๋ยวผมไปเทออกกันนะครับ เทออกมาได้แค่นี้เองครับ ว่าที่มันร้อนเพราะว่ามันน้อยหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะเติมเข้าไปใหม่ เอาของมะน้ำรถยนต์นะครับ ต้องเทน้ำก่อนครับไม่งั้นน้ำจะหกเลยครับน้ำจะอยู่ข้างในนี้นะครับ ก็ได้มาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะหมุนแกนตัวนี้ออกนะครับ น่าจะเป็น ขั้นตอนท้ายๆแล้วนะครับ ที่เราจะรื้อครบนะครับ แล้วผมก็จะใช้ น้ำยาตัวนี้นะครับ นี่ครับผมจะใช้น้ำยา ของหม้อน้ำรถยนต์นะครับ มันน่าจะใช้แทนกันได้ครับ แล้วก็ มีเวลาถ้ามันไม่ได้จริง ถ้ามีเวลาผมก็จะไปดูน้ำหล่อเย็น ของพวกที่เขากลึงอะไรงานนะครับ เพราะว่า คล้ายๆกันนะครับ พวกนี้จะหล่อเย็นไม่ให้มันร้อนนะครับ มีความร้อน เพื่อนๆท่านไหนที่มีสูบแล้วไม่เคยถอดหรือว่าไม่เคยทดลองถอดแล้วไม่เคยบำรุงรักษา ไม่เคยเช็ด ไม่เคยอะไรก็ ดูวิธีขั้นตอนนี้แล้วก็ลองดูก็ได้นะครับ เพราะว่าข้างในมันอาจจะสกปรกมากแล้วก็ มีปัญหาบ้าง อันนี้ผมถอดแกนนี่ครับ เอาครีมล็อกนี่เบาๆนะครับ พอแกนนี้หลุดมาข้างในนี้น่าจะเป็นแกนของตัวสูบนะครับ น่าจะเป็นที่โอริง ที่เขาสูบลมเข้านะครับ ถ้าจะมีปัญหาที่ว่าลมไม่เข้าแล้ว หรือว่าสูบลมไม่เข้า หรือว่ามัน อะไรก็น่าจะเป็นที่ ตัวแกนข้างในนะครับ นี่ครับหลุดมาแล้วครับ ตัว ตูดตรงนี้ผมจะไม่ถอดนะครับ มันน่าจะเป็นเช็ควาล์วอีกอันหนึ่งครับ นี่ แกนมันนะครับ ง่ายๆเลยเพื่อนๆ สกปรกมาก มันน่าจะมีคราบน้ำมันคราบ ขี้ผงคราบอะไรเต็มเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็นำวิธีการถอด สูบ PCP นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จากคนที่ไม่เคยกล้าถอดเลยครับ อันนี้ก็ ผมก็มาถอดเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ เพราะว่าวัดใจเลยครับ มันก็ ไม่รู้ว่า จะพังหรือจะยังไงผมก็ขั้นตอนถอดเดี๋ยวผมจะต้องกลับจะทำความสะอาดแล้วผมก็ต้องกลับไปประกอบคืนอย่างเดิมนะครับ ที่การถอดก็ผมดูแล้วมันก็ไม่น่าจะยากนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่เคยถอด มาทำความสะอาดหรือว่ามาเช็คดูอะไรก็ สนใจที่จะ ทดลองรื้ออย่างผมก็ จัดไปนะครับ ว่างๆก็ทำความสะอาดบ้างก็ดีนะครับมันจะรักษาสูบครับ มันจะมีชุดน้ำยาชุดอะไรมันอยู่นะครับที่เขาขายนะครับแต่ผม อันนี้ผมยังไม่ถึงที่แบบว่าไปซื้อนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับ คลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับช่อง PCP วิถีคนเล่นลมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วมี สาระความรู้ใหม่ๆมีอะไรปืนใหม่ๆหรือว่าอะไรผมจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ วิถีของผมเป็นวิถีบ้านๆครับ ใครที่มีวิถีบ้านๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับเพื่อนๆ